สวัสดีค่ะ พวกเรา ประณีตวิทยาคม โรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลประณีต อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนประณีตวิทยาคม มีนักเรียนจำนวน แปดสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน ภายใต้การบริหารจัดการของนางสาวสุรภาเอื้อนไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนประณีตวิทยาคม โดยวิสัยทัศน์ คือ การบริหารแบบมีส่วนร่วม สู่การจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ปรัชญาของโรงเรียน สำนึกดีมีวินัยใฝ่ศึกษา เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม อัตลักษณ์ มีคุณธรรมรู้ทักษะอาชีพ สีประจำโรงเรียน สีเทา และสีเขียว สีเทา หมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และสีเขียว หมายถึงความเจริญงอกงาม ความก้าวหน้า ต้นไม้ประจำโรงเรียน คือ ต้นทุเรียน หมายถึงผลผลิตทางการเรียนรู้ที่ผลิดอกออกผลได้ด้วยการดูแลเอาใจใส่อย่างดี ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามุ่งมั่นพัฒนางานตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างการศึกษาให้มีคุณภาพและพัฒนาท้องถิ่น สร้างนวัตกรที่ดีสู่ชุมชน ผ่านการปฏิบัติงานของเรา ดังนี้ หนึ่ง การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เน้นการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ให้มีความพร้อมกับการจัดการศึกษาในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดตราด ที่มุ่งสู่ดีสง่าเด็กตราดฮิ โดยรู้จักตัวตนที่เริ่มต้นจากรากฐาน ภูมิใจในความเป็นตราด และพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ประกอบการหรือนวัตกรที่ดีต่อสังคม สอง พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข สาม กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์และระบบสมองกลฝังตัว ในการตรวจวัดคุณภาพดินและตรวจจับโรคในสวนผลไม้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชีวทัศนาเป็นวิทยากร เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมชุมชนให้เป็นชุมชนดิจิทัล สี่ กิจกรรมส่งเสริมการเจริญพันธุ์และการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น โดยได้รับการสนับสนุนจากสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวจังหวัดตราด และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต หก โดยมีนายพานุวัฒน์จงไพศาลและคณะมาเป็นวิทยากร เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเพศศึกษาและการป้องกันการตั้งครรภ์ ห้า การแข่งขันส้มตำตำผลไม้ลีลา ได้รับรางวัลชมเชย พร้อมเงินรางวัล สองพัน บาท ในงานวันระกำหวาน ผลไม้และของดีจังหวัดตราด ตราด Fruit and Food Festival ครั้งที่ สี่สิบสาม ณ สนามหลวง จังหวัดตราด หก การร่วมประกาศเจตนารมณ์วันงดสูบบุหรี่โลก World No Tobacco Day เพื่อป้องกันเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนประณีตวิทยาคม เจ็ด จัดกิจกรรม ประณีตวิทย์ ศิษย์รักครู บูชาคุณ กิจกรรมวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สะท้อนความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ และสร้างความรัก ความเมตตาของครูต่อศิษย์ แปด การประชุมผู้ปกครองนักเรียน สานสัมพันธ์ พบกันเพื่อลูกรัก ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองเกี่ยวกับแนวทางการจัดการเรียนการสอน และระเบียบต่างๆของโรงเรียน พร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน เก้า การเข้าร่วมโครงการอบรมวิปัสสนากรรมฐานเยาวชน เด็กดีสีแผ่นดินตราด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนักเรียนจากศูนย์เครือข่ายโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็กจังหวัดตราดจำนวน ห้าสิบ คน เข้าร่วมโครงการ ณ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดตราด แห่งที่สิบ วัดท่าโสม ตำบลท่าโสม อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด สิบ การเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจัดกิจกรรมและทำวิจัยด้านการตรวจวัดสภาพอากาศในชุมชนครั้งที่หนึ่ง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชีวทัศนาเป็นวิทยากร ได้มอบชุดประกอบหุ่นยนต์ อุปกรณ์การสอน Coding Building Super Kit และชุดอุปกรณ์วิเคราะห์สภาพดินฟ้าอากาศสำหรับดูแลสวนทุเรียนของโรงเรียน พร้อมอบรมการติดตั้ง และวิธีการใช้งาน เพื่อให้คณะครูและนักเรียนได้นำไปใช้ในการศึกษาและพัฒนาโรงเรียนต่อไป ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนประณีตวิทยาคม สิบเอ็ด การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพดินโดยใช้แบคทีเรียละลายฟอสเฟต ภายใต้โครงการบริการวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนและผลไม้ในจันทบุรีและตราด ได้ทดลองใช้และขยายหัวเชื้อแบคทีเรีย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จิรพัฒน์จันทมาลี อาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมาเป็นวิทยากร สิบสอง การเข้าร่วมกิจกรรมโครงการมหกรรมวิชาการ ร้อยเรื่องราวความสำเร็จสพมจันตราด วิถีคุณภาพ Success Story ซีซ่า จันตราด Symposium สองพันยี่สิบสี่ และผลงานพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดตราด โดยมีนายวิเชียรทรัพย์เจริญเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม โดยมีครูได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง นายสุชาติสูงสกุล ได้รับรางวัลผลงาน Best Practice คุณภาพระดับดีเยี่ยม สอง นางสาวธิดารัตน์ทักคีรี ได้รับรางวัลผลงาน Active Learning ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คุณภาพระดับดีเยี่ยม สาม นางสาวกนกวรรณประยูรยวง ได้รับรางวัลผลงาน Active Learning ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คุณภาพระดับดีเยี่ยม สี่ นายชัยวัฒน์ปาเชน ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอน ผลงาน STEM Education โครงงาน STEM ศึกษาของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย คุณภาพระดับดีเด่น ห้า นางสาววิภารัตน์เรืองสวัสดิ์ ได้รับรางวัลผลงาน Best Practice คุณภาพระดับดีเด่น หก นายพัชรพลแพทย์พิทักษ์ ได้รับรางวัลผลงาน Best Practice คุณภาพระดับดีเด่น เจ็ด นางสาววัชรีสุขใส ได้รับรางวัลผลงาน Best Practice คุณภาพระดับดีเยี่ยม แปด นายวรวิทย์มุกดาสนิท ได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรม คุณภาพระดับดีเด่น เก้า นายวุฒิศักดิ์แฟนประโคน ได้รับรางวัลผลงาน Best Practice คุณภาพระดับดีเด่น สิบ นายจรัญกมลแย้มเสรี ได้รับรางวัลผลงาน Best Practice คุณภาพระดับดีเด่น สิบเอ็ด นางสาวจิรนันท์เรืองชัยอาภาสิริ ได้รับรางวัลผลงาน Best Practice คุณภาพระดับดีเด่น และ สิบสอง นางสาวสุทธิสาศรีอาจ ได้รับรางวัลผลงาน Best Practice คุณภาพระดับดีเด่น สิบสาม ให้การต้อนรับนายประสิทธิ์ฉกาจธรรม รองกรรมการผู้จัดการสายงานพัฒนาความยั่งยืน บริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน และคณะ เข้ารับฟังการนำเสนองานภายใต้หัวข้อ ผู้ประกอบการจิ๋ว เด็กสร้างฝันผลิตภัณฑ์รักโลก พร้อมกับชี้แนะแนวทางการเป็นผู้ประกอบการให้กับนักเรียนโรงเรียนประณีตวิทยาคม ผลสำเร็จจากการบริหารงานภายใต้ประณีตโมเดล ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบก Special ในกลุ่มนำร่องปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับ สอง ดาว ด้านการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ เกษตรกรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับดีเยี่ยม ผลงานการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ในสถานศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับดีเยี่ยม ผลงานการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในการแข่งขันงานมหกรรมวิชาการ ร้อยเรื่องราวความสำเร็จ สพม.จันตราดวิถีคุณภาพ ภายใต้ประณีตโมเดล มุ่งมั่นพัฒนา ต้นกล้าของประณีตให้เป็นต้นไม้ใหญ่ เติบโตแข็งแรง เป็นรากแก้ว รากฐานให้กับท้องถิ่นและชุมชนต่อไป เปิดใจเรียนรู้ไปกับพวกเรา ประณีตวิทยาคม สวัสดีค่ะ